โดยทั่วไปคนเราจะมีมวลกล้ามเนื้อสูงที่สุดที่ช่วงอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี หลังจากอายุ สี่สิบ ปีมวลกล้ามเนื้อก็จะเริ่มลดลงร้อยละ หนึ่ง สอง ต่อปี หลังอายุ ห้าสิบ หกสิบ ปีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อจะลดลงประมาณร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อปีและลดลงเร็วขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้น ภาวะนี้เรียกว่าภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย เป็นการสูญเสียมวลและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อตามวัย ที่เห็นได้ง่ายคือกล้ามเนื้อต้นแขน หย่อนคล้อย หลังอายุ หกสิบห้า ปี ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยที่มีภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย จะผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน สัญญาณและอาการที่บอกผลกระทบคือ แขนขาอ่อนแรง การทรงตัวไม่ดี เซหรือหกล้มง่าย การขึ้นลงบันไดลำบาก ลุกจากเก้าอี้ลำบาก หยิบจับสิ่งของไม่ถนัด การฟื้นฟูกล้ามเนื้อต้นแขนผู้สูงอายุสามารถทำได้ด้วยการใช้ถุงทราย ถุงทรายเป็นแรงต้านช่วยกระตุ้นให้กล้ามเนื้อทำงานหนักขึ้น เป็นการเพิ่มกำลังและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ วิธีการคือ พันถุงทรายที่ข้อมือข้างที่ต้องการบริหารมวลกล้ามเนื้อต้นแขน นั่งลำตัวตรง ค่อยๆยกแขนขึ้นเหนือศีรษะช้าๆ แล้วงอไปด้านหลัง ยกสูงขึ้นแล้วงอไปด้านหลังอีก สิบสี่ ครั้ง รวมเป็น สิบห้า ครั้ง เรียกว่า หนึ่ง เซต แล้วพัก
น้าชู
ทำต่ออีก สอง เซต
ก็งอไปข้างหลัง
รวมเป็นสาม เซต
ก็ชกขึ้น
จากนั้นสลับไปทำแขนอีกข้าง
อ่าจะได้เปิดด้านหลังตัวนี้
ไม่ต้องหักโหม
อืม
ทำวันละ หนึ่ง ครั้ง ครั้งละ สาม เซตก็เพียงพอ
ยก
ผู้สูงอายุสามารถเพิ่มน้ำหนักถุงทรายได้
โอเค
เริ่มต้นจากน้ำหนักถุงทรายที่แขนรับได้ก่อน
ไปข้างหลังนี่ไปข้างหลังเออ
เช่นขนาด หนึ่ง กิโลกรัม
ตัวนี้จะได้ตัวนี้
จากนั้นค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อกล้ามเนื้อแข็งแรง
ร้อย
อาจเพิ่มเป็น หนึ่ง กิโลกรัมครึ่ง หรือ สอง กิโลกรัม
ใช่มันจะดึงกล้ามเนื้อ
ครั้งละกี่ครั้งละกี่นาทีครับประมาณ
เอ่อ
เซตหนึ่ง
ปกติเราจะให้ยกประมาณสิบห้าครั้งครับ
สิบห้า
สิบห้า
สิบ
สิบห้าครั้งแล้วก็พัก
ครั้ง
แล้วก็ทำประมาณสามรอบก็พอแล้วครับลด
สิบห้าครั้งไม่ใช่สิบห้า
อ๋อ
ปกติคนเรากล้ามเนื้อมันจะเริ่มสร้างช่วงอาทิตย์ที่สามถึงสี่
โอ้
ช่วงสามอาทิตย์แรกอ่าถ้าเรายกหนักๆนะครับ สมองมันจะเริ่มสั่งการแล้วแหละ ว่าต้องสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา อาทิตย์ที่สามอาทิตย์ที่สี่กล้ามเนื้อจะเริ่มมีขึ้นมา
อืม
แล้วบางทีอาจจะเห็นว่าหนังเอ่อหนังที่หย่อนคล้อย มันจะค่อยๆดึงกลับให้ด้วย
สามารถใช้ถุงทรายบริหารกล้ามเนื้อหลายส่วนของร่างกาย เช่น ข้อมือ ข้อเท้า รวมทั้งใช้ฝึกความมั่นคงในการทรงตัวขณะยืนหรือเดิน
ถ้าถ้าเราเราผูกแล้วเราเดิน
ผูกแล้วเดิน
เดินมีไม้เท้า
ไม่มีปัญหา
เราก็เอาไม้เท้าไปข้างนอกได้เลย
แข็งแรงด้วย แข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าเรามีเหมือนเราเราเราเพิ่มน้ำหนักขึ้นมา เรามีตัวถ่วงขึ้นมา คุณนะคุณน้าจะฟื้นไว
แล้ว
เอ่อปกติอะครับ ใส่สองข้างก็ดี ไม่มีปัญหาเลย ซ้ายขวาใส่ได้เลย ยกสะโพก
โอ้
อืม
เหนื่อยเลย
โอ
อ่า
้
มันจะเกร็งตรงนี้ไง
จะฝึกทั้งตัวเลย
ฝึกการยืนลุกขึ้นยืน
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ฝึกลุกขึ้นยืนฝึกทรงตัว
ผู้สูงอายุต้องรับประทานอาหารที่มีโปรตีน อย่างน้อย หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวัน และต้องออกกำลังกายที่เหมาะสมสม่ำเสมอ